สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามกันใน YouTube นะครับ หรือว่า Facebook หรือว่าในกลุ่มมีดของพวกเรานะครับ วันนี้ช่างเบิร์ดนะครับ มารีวิวนะครับ มีดเหน็บนะครับทรงหัวบัวนะครับ ด้ามประกบนะครับ ของบุตรทองแดงอยู่สี่จุดนะครับ ประกบด้วย ไม้ ประดูนะครับ ลายเสือนะครับ ฝักก็เป็นไม้ประดูลายเสือนะครับ แล้วก็มีฝังหมุดทองเหลืองอยู่ห้าจุดนะครับ แล้วก็เล่มนี้นี่ ร้อยเชือกนะครับรัดเอวด้วยนะครับ แล้วก็มีเหรียญนะครับ เหรียญคุดติดนะครับ เป็นงานของพี่สุขสันต์นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งวันนี้เลยนะครับ งานเสร็จแล้ว นะครับ วัสดุก็เป็นเหล็กจอมบุญนะครับ รถไถใหญ่นะครับ ข้างในก็เป็นงานผิวไฟนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ มีเหน็บทรงหัวบัวนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ผิวไฟนะครับ ประมาณนี้ใบสิบนิ้วนะครับสันหลังหนาประมาณ หกมิลนะครับ แล้วก็ด้ามประมาณห้านิ้วครึ่งนะครับห้านิ้วกว่าๆใบกว้างก็ประมาณ สองนิ้วกว่าๆนะครับ ทรงหัวบัวนะครับ ของพี่สุขสันต์นะครับ งานของพี่สุขสันต์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับ ลองดูความคมกันนิดนึงนะครับเล่มนี้นะครับ ว่าจะคมไหมประมาณนี้นะครับคมหวานๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็พี่ก็รอนานนะครับนี่ เสร็จสิ้นการรอคอยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลองฟันไม้ดูก่อนนะครับ นิดๆครับ ฟันไม้กันจัดเลยนะครับโอ้โห เป็นมีดน้ำหนักดีนะครับ ก็จะติดไม้ดีครับนี่ น้ำหนักดีนะครับ อบชุบก็ตามสูตรของช่างเลยนะครับ สูตรของผมเองนะครับ อบชุบก็ตามสูตรของผมเองนะครับ คมมากครับ น้ำหนักเหมาะมือนะครับ นี่ครับ ดูการกินครับรอยกินนะครับ สุดยอดเลยครับ ครับ ผมก็ยังหวานเหมือนเดิมนะครับ หวานเจี๊ยบเลยครับ ผมหวานมากเลยนะครับ แต่ก็สั่งมาก็นานพอสมควรนะครับ ประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะครับ สั่งผมมานะครับ เรียบร้อยเลยครับ อีเน็บทรงหัวบัวด้ามประกบนะครับ สวยๆเลยนะครับ งานของพี่สุขสันต์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ อันนั้นก็มาไลฟ์ทีนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยมากเลยครับเล่มนี้นะครับมาดูลายเสือ นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ การรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ชมคลิปต่อๆไปของผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ